สวัสดีครับ ชาวกีตาร์ห้าทุ่มนะครับ อันนี้เป็น session ใหม่ ของกีตาร์ห้าทุ่มนะครับ ผมจะใช้ชื่อมันว่ากีตาร์หน้าใหม่ ก็คือสำหรับคนที่หัดเล่นกีตาร์ใหม่ๆเลยล่ะครับ เอากีตาร์สักตัวหนึ่งมาแล้วมาหัดเล่นพร้อมๆกัน นะ วันนี้ตอนแรกเลยนะครับกีตาร์หน้าใหม่ ผมใช้กีตาร์โปร่งตัวนี้เป็น All Solid นะครับ เป็นอันนี้ก็คือสั่งทำ มาแล้วก็ตัวทำสีโดย พี่หนิงนะ กีตาร์อาร์ตพี่หนิงเจ๋งมากเลยสี สวยมากนะครับ ตัวนี้เป็น เป็นเอ่อข้างหน้าเป็น spruce นะครับ ข้างหลังเป็น น่าจะเป็น ตัวคอก็เป็นเอ่อ มะฮอกกานีนะครับ หลังมะฮอกกานีนะครับทำสี sunburst โดย พี่หนิงกีตาร์อาร์ตของเรานี่เองสวยมาก ตัวนี้มีฝังมุก inlay เยอะแยะไปหมดเลย ทำยี่ห้อใหม่ๆด้วย ยี่ห้อชื่อ ยี่ห้อ สิงโตโลมา เดี๋ยวเอานี้ออกก่อน ยี่ห้อสิงโตโลมา ชื่อลูกชายและลูกสาวของผมเอง นะครับ ตัวนี้กีตาร์สวยทีเดียว นานๆจะมาเล่นที เดี๋ยววันนี้จะเอามาใช้เป็นประโยชน์กับคนอื่น พอรับปากเพื่อนๆไว้เยอะครับ หลายคนว่าอยากหาเล่นกีตาร์บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทำทิปให้เล่น นะ ที่ดูเท่าที่ดูในเน็ตก็ พวกสายเก่งๆ ปั่นๆเนี่ยเขามีเยอะแล้ว ผมไม่เก่งเอาแบบคนทั่วๆไปที่เอาไปใช้งานได้แล้วกันนะ เริ่มต้นเลยตั้งสายก่อนนะครับ ทุกครั้งที่เล่นกีตาร์นะครับ อย่าลืมครับตั้งสายก่อนนะครับ เพราะว่าหนึ่งมันจะสร้างวินัยให้กับหูคุณ ถ้าคุณไม่ตั้งสายเนี่ย ถ้าคุณเล่นกีตาร์เพี้ยนๆมาตลอดเนี่ย คุณจะไม่จะเล่นกีตาร์เพี้ยนแล้วก็ฟังโน้ตไม่ตรงเลย เพราะว่าคุณเล่นเพี้ยนมาตลอดไม่รู้ว่าเสียงที่แท้จริงเป็นยังไงนะครับ สายหกนะครับ เส้นใหญ่สุดอยู่ข้างบน นะครับ เป็นเสียง E นะครับ นะครับ สายห้าเป็นเสียง A สายที่สี่นะครับ เป็นเสียง D แล้วก็สายที่สามเป็นเสียง G สายที่สองนะครับ เป็นเสียง B และสายที่หนึ่งครับ เส้นนี้เส้นเล็กสุดเป็นเสียง E ครับ ตัวสูง เวลาตั้งสายนะครับ ผมอยากให้ดูสักนิดหนึ่งนะ บางคนเนี่ย นี่สายที่ม้วนถูกต้องมันจะม้วนอย่างนี้นะ เดี๋ยวลบรีเฟกกล้องก่อน อ่า นี่นี่ มันจะหมุนอย่างนี้เห็นไหมครับ อ่า เนี่ย มันจะหมุนลงไปอย่างนี้ ทุกอันจะอยู่ด้าน ด้าน สายหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องอยู่ด้าน ด้าน ข้างในนี้นะ บางคนสายหนึ่งเนี่ยมันหมุนอยู่ข้างนอก อยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งกลับด้านอยู่เนี่ยเวลาตั้งลูกบิดตั้งสายก็จะหมุนซ้ายบ้างหมุนขวาบ้างมั่วซั่วหมดเลย วิธีตั้งใส่สายกีตาร์นะ ใส่หมุนเนี่ยครับเวลาใส่เข้าเนี่ยครับกีตาร์ ถ้าเป็นสายบนนะ มันจะหมุนทางนี้ หมุนตามเข็มนาฬิกาลงไปนะ มาทางนี้ ถ้าหมุนทวนมันจะออกมาทางนี้ ผิดด้านต้องหมุนตามเข็มลงมานี่นะครับ หมุนตามเข็มลงมานี่ นะครับ อีกฝั่งนึงหมุนทวนเข็ม ถ้าสามสายเล็กเนี่ย หมุนทวนเข็ม นะครับ มันก็ทำให้เวลาเราตั้งสายสูงขึ้นมันจะหมุนด้านนี้นะ หมุนด้านนี้ไปพร้อมกันทั้งสามสาย ไม่งั้นเละเทะเลยผมเห็นหลายคนตั้งอย่างนี้แล้วสายมันก็ระยะผิดเลยเพราะกีตาร์ออกแบบมาให้ร่อง nut เนี่ยร่องตรงนี้เรียกว่า nut นะองค์ประกอบกีตาร์อันนี้เรียก nut มันจะมีร่องอยู่หกร่องเนี่ย มันอยู่ตรงนี้เขาออกแบบให้มัน อยากให้มันตรง มีระยะเฉียงน้อยที่สุดนะ เพื่อให้เสียงมันเพี้ยนยาก ถ้าเกิดมันมาอยู่ตรงนี้ สายมันก็จะบิดเข้าไปอย่างนี้ มันไม่ มันไม่อยู่ในช่องที่ nut มันจะทำให้แรงกด nut ได้ บางที บางทีสายที่มันหย่อนมาก มันอยู่ทางนี้นะ มันไม่ลงร่อง nut ปั๊บมันจะสั่น สายมันจะมีเสียงตีเฟดปั๊บแก๊กแก๊กแก๊ก เพราะฉะนั้นไปใส่สายให้ถูกก่อนอันดับแรกนะ ก่อนเล่น องค์ประกอบกีตาร์ที่สองเรียกว่า fret fret คือไอ้ช่องเนี่ย ไอ้เหล็กที่กั้นเนี่ย เวลาเราดีดลงไปเนี่ย มันมีหน้าที่ทำให้เวลากดเราเนี่ยสายเราไปติดอยู่ที่ fret ทำให้เกิดเสียง แบ่งเสียงสูงเสียงต่ำได้นะ กีตาร์ที่แย่ๆ fret มันก็จะสูงสูงต่ำต่ำบางตัวสูงขึ้นไปบางตัวต่ำลงไปบางตัวสูงขึ้นไปบางตัวต่ำลงไปเนี่ย ทำให้เวลาเล่นเนี่ยเสียงมันจะแย่มากเพราะฉะนั้นแนะนำให้ซื้อกีตาร์ที่ได้มาตรฐานหน่อยนะมาฝึก นะครับจะมีความสุขในการเล่น ไม่ใช่เล่นว่าทุกข์ระทมเจ็บนิ้วมากเลยกีตาร์สายสูง เป็นครึ่งนิ้วกว่าจะเล่นได้ไม่ได้ เอามาตรฐานไม่ต้องแพงหรอก เดี๋ยวนี้ถูกลงเยอะ สี่พัน สามพัน ซื้อกีตาร์โอเคมาเล่นได้แล้วนะ ต่อไปอ่ะ มือ ตัดเล็บดีๆใคร มือเนี่ยนะฮะดูอ่ามือผมน่าน่าเกลียดมากเลยอ้วนใหญ่อย่างเงี้ยกับแง่งขิง นะครับเนี่ย เดี๋ยวให้ดูนี่ให้ดูตัวใหญ่ๆ เนี่ยนะครับ ก็คือ มือไม่ควรจะไว้เล็บยาว เห็นไหม ตัดเล็บสั้นๆหน่อย มือซ้าย โดยเฉพาะมือซ้ายนะ ถ้าเล็บยาวปัญหามันคือเวลาเรามาเล่น มันจะติดตัวเล็บอ่ะ มันจะมาติดที่ fingerboard ไม้ fingerboard คือไม้ที่คอเนี่ย ทำให้กดไม่ลง มันค้ำอยู่ แล้วก็ต้องออกแรงกดเยอะมาก ทำให้เจ็บนิ้ว แล้วก็เบื่อเล่น มือกีตาร์จำไว้ครับ มือกีตาร์เล็บยาวไม่ได้เลย มือซ้ายเนี่ย เล็บยาวนิดนึงก็ติดแล้วเวลาเล่นเล่นเล่นไม่ได้เลย ตัดเล็บ ให้สั้นเสมอกับหนังนิ้วอะครับ เวลาไปกด เนี่ย หนังนิ้วมันก็จะ หมายถึงว่ามันจะตัดพอดีกับกับนิ้วที่เราใช้กดคือปลายนิ้วเนี่ย ถ้ามันยาวขึ้นมาอีกนิดนึงเนี่ย เวลากดไปปลายนิ้วมันจะไม่โดนที่ มันจะไม่โดน fingerboard และมันทำให้กดไม่มีแรงนะครับ ทำให้ต้องออกแรงกดเยอะ แล้วก็ปวดนิ้ว บางคนก็เลิกเล่นไปในที่สุดนะครับ แบบฝึกหัดแรกดีกว่าวันนี้นะครับ แบบฝึกหัดแรกเลยนะครับ คือแบบฝึกหัดสำหรับฝึกนิ้วนะครับ มือซ้าย เอามือซ้ายก่อนนะ มือซ้ายเนี่ย เราจะแบ่งเป็นสี่ช่อง เขาเรียกว่า chromatic นะ ช่องละนิ้วนะ เอาสายหกก่อน ดีดเลย ช่องที่หนึ่ง นิ้วหนึ่ง ช่องที่สอง นิ้วสอง เราเรียกสี่นิ้วนะ นิ้วชี้ นิ้วโป้งไม่นับนะ เพราะนิ้วโป้งไม่ค่อยได้เล่น ใช้นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วชี้หนึ่ง นิ้วกลางสอง นิ้วนางสาม นิ้วก้อยสี่นะ นิ้วที่สี่ นี่จับเลย คืออย่างนี้ คือเล่นช่องละนิ้วนะครับ วิธีการดีดก็คือมือขวาเนี่ยคือดีดขึ้นลงขึ้นลง ลงขึ้นลงขึ้นนะ ลงขึ้น เอาแค่นี้ก่อน ลงขึ้นลงขึ้นนะ สังเกตว่าเวลากดไปแล้วไม่ให้กดทีละนิ้วนะ กดไม่ให้กดแล้วปล่อยอย่างเงี้ยไม่เอา กดลงไปแล้วนิ้วที่เหลือเราคาอยู่สมมติกดนิ้วชี้ กดนิ้วกลาง นิ้วชี้คาอยู่ นิ้วนาง นิ้วกลางคาอยู่ฮะ นิ้วก้อยสามถึงสี่นิ้วคาอยู่นะครับ เอาลงก่อน เอาแค่นี้นะ ถ้าจริงๆคุณจะโหลดแอปหรือซื้อ metronome นะ คือเครื่องเคาะจังหวะมันจะเคาะต๊อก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 ให้เราได้ยินนะ ถ้ามีเครื่องนั้นน่ะจะ work มากนะ เนี่ยเล่นแค่นี้นะ เอาลงกันนะ ขาลงเนี่ยเขาเรียกขา ได้ขาขึ้น โน้ตสูงขึ้นเห็นไหมครับ เล่นอย่างเงี้ยทุกวันนะ วันละประมาณสิบห้านาทีนะ ลูกนี้ลูกเดียวนะ สิบห้านาที แล้วพอเล่นคล่องแล้วอ่ะมันจะเร็วขึ้น ดีดเน้นๆเวลาดีด ดีดแรงๆ ดีดแรงๆ ดูมือขวานะครับ ลงขึ้น ลงขึ้นเห็นไหม เนี่ย ฝึกแค่นี้ก่อนนะ อ่ะพอคล่องอันนี้นะ พอเล่นสิบห้านาทีเสร็จนะ เล่นกลับกัน ไล่กับนิ้วก้อยขึ้นมานิ้วชี้ ลงอดีตเหมือนกันมือดีดก็ลงขึ้นลงขึ้น โดยวิธีเล่นเหมือนกันนะจับไว้ก่อนสี่นิ้วแล้วปล่อยทีละนิ้ว แล้วลงไปเลยสี่นิ้ว เอาล่ะพอทั้งสองอย่างคล่องนะทั้งลงทั้งขึ้นนะเล่นผสมกัน อ่านี่โน้ตไล่ลงก่อนนะ ขึ้นลง อ่าขายไล่ขึ้น เนี่ยฝึกแค่นี้ฝึกทุกวันนะเล่นให้ได้ทุกวันนะ เล่นลูกอย่างเงี้ยประมาณครึ่งชั่วโมงอะเล่นสัก ห้านาทีหรือเจ็ดนาทีแล้วพักพักสองนาทีแล้วก็เล่นอีก อีกเจ็ดใช่ไหมแล้วพักสองนาที แล้วเล่นอีกเจ็ดพักสองมันเป็นสี่ quarter แบ่งเป็นสี่ช่วงอะนะช่วงละประมาณเจ็ดนาที มันก็จะได้ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะได้ลูกนี้ละวันหนึ่งได้จะที่เหลือจะเล่นจะแกะเพลงจะอะไรก็ว่ากันนะครับ อย่าลืมว่าเวลาเล่นจุดสำคัญของมันคือ เล่นนิ้วละช่องนะไม่ใช่เอาแบบ เอานิ้วเดียวมาเล่นอย่างนี้สี่อันก็ไม่เอาหรือนิ้วก้อยคนคนนิ้วก้อยไม่ได้ใช้เลื่อนเอาไม่เอาต้องใช้นิ้วก้อยด้วย เห็นไหมครับ ราคาขึ้นก็ ดีดไปเรื่อยๆมันจะเร็วขึ้นเองแหละดีดเน้นๆ นะ นี่คือการฝึกของกีตาร์หน้าใหม่ อันแรกบทเรียนแรกนะครับติดตามได้นะครับที่กีตาร์ห้าทุ่มนะ เทปกีตาร์ห้าทุ่มเนี่ยผมจะทำเป็นอัลบั้มกีตาร์หน้าใหม่ไว้ใครอยาก หัดกีตาร์ก็หัดไปพร้อมๆกันนะครับผมก็ได้ทวนด้วยและถ้าใครเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด subscribe ใน YouTube ให้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับฝึกทุกวันครับแบบฝึกหัดมันฝึกไม่สนุกหรอกครับ มันมันคือการฝึกแต่สักวันหนึ่งมันจะส่งผลประโยชน์ให้คุณใน ระยะยาวนะครับฝึกเข้าไว้ครับกีตาร์หน้าใหม่ทั้งหลายฝึกเลย สู้ๆ